สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพบกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้าวันนี้โซกันมากับผู้บ่าวนะคะพี่น้องค่ะพาผู้บ่าวมากิน เนื้อโคขุนโพนยางคำสลับปูนามาดมาเบิ่ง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 อ่ะให้เบิ่งตอนโอ้ยสนะ
นี่ดี
เนื้อโคขุนโพนยางคำพนเป็นอันนี้เป็นชิ้นส่วนสันคอนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันแบบมันมาแบบสองชิ้นอันนี้ย่างแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
ครั้งแรกเนาะ
มาจะโซจะลายยาหางแมน
แม่นบ่
ยำเอาคือบ่ยำน้ำระบาดเนี่ย
เอายำ
<laughs> โอ้ยเนาะ
ยำซาๆก็ได้อะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเป็นจั่งซี้ละ
ครั้งแรกกันสิละอ้าวมาขอทำพิธีก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ่เคยขาดบ่เคยคือเก่าละจ๊ะพี่น้องจ๋ามาขอควายมา
เออ อ้าวของเจ้า
คือเก่าพี่น้องจ๋าน้ำใสๆแต่จังไดก็ขอเพิ่มความนุ่มมันนุ่มอยู่แล้วแต่ว่าขอเพิ่มความนุ่มอีกหน่อยนึงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเบิ่งว่าจะกินในข่อยบ่บานเนี่ย โอ้ย บ่เคยผิดหวังพี่น้องจ๋าปาด ว่าผู้บ่าวเขาได้สีงามแต่ปะนะ <laughs> ปัดทุผู้บ่าวข่อยก็ได้สีงามแต่ก็ซ้ำพี่น้องจ๋าสีขาวก็จวดจัดคือกันมาจวดน้ำกันพี่น้อง
จวดพี่น้องจวด อ้าย แก่ห่อน
มันหอนกอๆได้เนี่ย
ของเฮาแก่ห่อนเย็นซุ่มซ่ำ
แต่ของสะอมมันก็หอนบุบบับบุบบับเป็นพี่น้องจ๋าว้า
มา
สุดยอดอ้าว
คำแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย
มันนี่สะอมมือบ่ค่อยดีพี่น้องจ๋ามือบวมมือไข่ กลางปลามันถิ่มจ้ะถิ่มตรงคอเนี่ยพอดีพี่น้องมาบวมเป่งอันนี้ใส่งานบ่ได้เลยพี่น้องจ๋านี่ มือข้างนี่ใส่งานบ่ได้เลย
ครั้งแรก เอาเลย
อ่ะเดี๋ยวขอก่อนนะคะขอก่อนนะคะเอาตอนใดดีล่ะป้าให้คอยใส่ตะเกียบป้าสั้น
นี่ต้ม เอาเนี่ย
นี่ละตะเกียบก็ได้ เอายกให้คอยแม่บาดเนี่ย
จำเลย มายก
<laughs> มือนี่ค่ะนี่มันใส่งานบ่ได้พี่น้องจ๋ามันปวดแฮง คำแตกแหกมันมาเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไง
มันจับพระคุณเอ้ย
เป็นไง
นุ่ม
โอ้โห
หอม อุ้ย แซ่บไหม
หั่นไปยาวๆเลยบ่ โอ้
ดอกกันก็ได้
นุ่มแห้งหลายมันฉีกมันขาดเองมัน
มันขาดเองได้พี่น้องเนี่ย เอ้า หั่นตรงนี้ก็ได้
ไปทางนี้กันเนาะ
ได้ขโรยโปกลงหันได้ <laughs> หินขโรยโปกลงหันได้ไหม
โอ้ย จะแม่นบ่มืออาชีพเด้
มือสาวโอเจ็บพี่น้องจ๋าข้างนี่มันใส่งานบ่ได้อีดีมันเจ็ดหยังก็บ่ได้เลยจ้ะเนี่ยตอนนี้มันบวมอยู่จ้ะ
ไปเห็นหยังมา
คือหน่วยเนี่ยก็ไปคั่วปลานะพี่น้องจ๋าไปเฮ็ดปลาปลานิ่นนะแม่จ๋าแล้วตรงเงียงเทิงๆเนี่ยมันทิ่มเอาพี่น้องเนี่ยมันทิ่มตรงหมองคอพอดีเนี่ยเห็นไหมจ๊ะเนี่ยบวมบวมแล้วก็ ใช้งานไม่ได้เลย
เอ้าโอ้
อันนี้แหละมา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 
หั่นเป็นดอกเว้ย เสียเวลา นี่
<laughs> ตัวให้พี่ให้น้องเบิ่งบัดนี้
มา
เบิ่งพี่น้องมือ
ให้ซิมน้ำเขาเนี่ย บาทนี่จะข้าม
อันนี้ครั้งแรกนะจ๊ะครั้งแรกของผู้บ่าว เลือดมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเนาะกันพี่น้องจ๋า มันนี้ก็มาบรรยากาศยามแลงเนาะ อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง ยกขึ้นมา อันนี้น้ำจิ้มตำเองเฮ็ดเองพี่น้องจ๋าพุ่นนะแบบฉ่ำๆเลย มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกัน หมดคำบรรยาย
เคยได้ยินแต่ชื่อ กำลังได้กินนี่แหละครั้งแรกในชีวิต <laughs>
เนื้อโคขุนโพนยางคำอันนี้เป็นชิ้นส่วนสันคอมันก็จะนุ่มแน่เนาะ
นุ่มแล้วนี่เบิ่งแตกออกเบิดแล้ว
กินไปย่างไปคุยไปพี่น้องจ๋าวัด พอได้กินเร็วกันมันได้กินหลาย <laughs> เดี๋ยวจอง
บรรยากาศก็จะแม่นดีชิลครับ
จวด จวดนิดหน่อย บรรยากาศดีพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลง
อิหยังน้อบาดนี้ โอ้ข่อยมีแล้วล่ะน้ำข่อย
<laughs> เพิ่นบอกว่า น้ำสางหวานๆจ้าเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นมาขายน้ำสางพี่น้องจ๋า เอาปาดได้อยู่ติ
เอาบ่เนี่ย
มันตีกันอยู่บ่
เอาแต่อัน
ว้า
ใสๆบ่หรือเอาอันนี้
วโถพี่น้องจ๋าข่อยได้ทั้งขาวได้ทั้งขาวทั้งเหลืองบาดนี้ เอาเด้อข่อยบาดนี้ เอาน้อยนึงก็ได้
เป็นไงบ่แซ่บ
แซ่บ
บ่
ก็บอกว่าสิกินหน่อยเดียว ผัดเบิดแก้วแล้ว <laughs> วันนี้ก็บรรยากาศแบบชิลๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋ายามแลงเหมือนบรรยากาศยามแลง พอยามเช้ามันฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องจ๋าฮ้อนตับแตกเลย มาพี่น้องมา มันไกลๆเบิ่งน้ำจิ้มเต็มเลย
เออมับแซ่บ อ้าว จวดๆครับผม เป็นสีแค่เนี้ย
หมดคำสิบอกไหม แซ่บ มันนี้โมยพักนะจ๊ะเด้อมันนี้เน้นตอนนะจ๊ะ
อืม
หั่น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 ผู้บ่าวหั่น โอ้ยบ่ทันผู้สาวกินละบาดนี้ <laughs> ผู้สาวกินข้ามปวมพวกพี่น้องจ๋า
อืม
แบกเลยน่ะนะ
อืมได้การเลยวะ
มันหันบ่ถือล่องถึงจังซี่ จังเสียตัว
เออก็บ่บอกกันได้ไหม
เนาะ
บ่แม่นมืออาชีพเว้ย
<laughs>
สตงสเต็กหยังเด้อเคยกินจักเทื่อ <laughs>
อุ้ยระวังเฮีย ถ้าบ่ค่าเจ็บมือนะเฮ็ดเองแล้วพี่น้องจ๋า
โอ้ย
อันนี้เจ็บมือแบบปวดแห้งจ้ะนี่แบบปวดมากๆเลย
สเต็กเพิ่นว่า
สเต็กหินย่างหินภูเขาไฟบ่ได้มื้อนี้
เคยกินแต่อันหมูกระทะอันละ
<laughs>
<laughs> สตงสเต็กอิหยังเดี๋ยวนี้
จองสินใหญ่ก่อนละพี่น้องเอ้ยสาวบ่เคยเอาสินหน่อยจะสินใหญ่ก่อนเนี่ยตัวยเขาบ่คักนี่
อืม มันนุ่มไหม
เบิ่งอันใดมันสิแซ่บซำนี้มาพี่น้องมา
ขนาดอัน ว่ากินเนื้อมาคาแขวอันนี้ยังบ่คาแขวเลย มันนุ่ม
ฟินจ้ะ แต่บรรยากาศค่ะ อย่างย่ำได้ก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า กินย่ำได้ก็แซ่บ
อื้อหือ ว่าสิพาไปแถวอัน น้ำตกน้ำหยังนั่นล่ะ น้ำป่าไหลหลากนั่นล่ะพี่น้อง พอดีสาวโอเจ็บมือ
เจ็บพี่น้องจ๋าไปแซ่บบ่ได้เลยเฮ็ดหยังบ่ได้
เลยได้มานั่งอยู่ในป่าอันนี้ <laughs> พาผู้สาวเข้าป่ามาเนี่ย
<laughs> บอกได้ตอนนี้ปวดแห้งพี่น้องจ๋าเหมือนมันถึกเส้นนะพี่น้องมันเข่าตรงคอพอดีเหมือนมันถึกเส้นเนี่ย แล้วตอนนี้ปวดแห้งกินยาแก้ปวดไปกับว่าเศร้าปวดจ้ะ ปวดแห้งทำอะไรไม่ได้เลยคือมือข้างนี้เฮ็ดหยังก็บ่ได้จ้ะตอนเนี้ย ขนาดสิเฮ็ดแบบโอเคยังเฮ็ดบ่ได้เลยพี่น้อง <laughs> แต่ก็แซ่บได้ให้เก่าจ้ะ ยกแก้วได้ให้เก่า
โอ้ ยกแก้วนี่มือนี่บ่เคยปวดเลย โอ้ใครแน่อยู่ซะ
ถ้าเริ่มยกแก้วบ่ปวด
อืม
อย่าให้เฮ็ดนะปวด
แซ่บบัดนี้
เด้งตอนใหญ่ก่อนหมู่เลยพี่น้อง อันนี้แบบเกรียมๆฉ่ำๆอุ้ย มักต้วยจ้ะน้ำจิ้มยังเข้มข้นดี ต้วยแบบหลายๆเลย ราดให้
อืม อืม
ส้อมกับตะเกียบเนี่ยว่างกันเลยจ้ะ ฮะ
ก็รู้สึกคือว่ามัน ได้กินร้อนๆ แล้วมันนุ่ม แล้วมันหอม มีกลิ่นหอมของการ ย่างหิน
กลิ่นหอมของเนื้อไหมแล้วก็แบบ
อืม
มันรวมกันอันนี้บ่เฮาบ่ได้หมักบ่ได้หยังเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะ คือมันจะมีแบบเอิ้นว่าเป็นหยังกลิ่นอายของมันเองนะพี่น้องจ๋า ส่วนรวมบ่ว่าจะเป็นของหินแน่บ่ว่าจะเป็นของเนื้อแน่อันนี้สาวโอบ่ได้ปรุงอีหยังจ้ะ ไม่ได้ปรุงอะไรเลย ไม่ได้ที่น้ำจิ้ม แล้วมันเข้ากันจากการน้ำจิ้มแบบเนี้ย
เดี๋ยวเอาขึ้น ย่างไว้รอ น้ำยาก่อน
ชิ้นนี้จะไว้ให้แม่ย่าจ้ะ
เพิ่นไปแหย่ไข่มดแดงมายังบุล่ะ
จังหวะ
ย่างไว้รอเพิ่น
อันนี้เอาไว้ให้แม่ย่ากับพ่อปู่จ้ะพี่น้องจ๋า แบ่งกันกินนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ มื้อนี้สาวโอแล้วก็กับครูบ่าวพาพี่พาน้องมากิน ก็เป็นก็สันคอโคขุนโพนยางคำย่างหินภูเขาไฟนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋าอยากจะบอกว่าสุดยอดเลย มี5 ดาวให้10 ดาวพี่น้องจ๋าแซ่บอีหลี
เข้ากับบรรยากาศ
ยามแลงเนาะ
โอ้
โอ้สุดยอดอีหลี
น้ำอมฤต
กับน้ำอมฤตขาดบ่ได้
ชุ่มคอแห้งมื้อนี้
จ้ะพี่น้องจ๋าอ่ะถ้ามักคลิปนี้ใจลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้สาวโอในเด้อเจ้าเด้อที่สำคัญพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอและกับผู้บ่าวขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งมือสาวโอนะ <laughs> ขอโทษหลายๆพี่น้องจ๋าไหวบ่งามบ๊ายบายค่ะ
<laughs>